โรงพยาบาลปัตตานีได้ก่อตั้งคลินิกโรคหัวใจขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระบบการให้บริการรักษาโรคหัวใจดำเนินการร่วมกับนักกายภาพ เภสัชกร พยาบาล และผู้ดูแลผู้ป่วย ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทีมคลินิกรักษาโรคหัวใจได้นำแนวคิดวัฒนธรรมความปลอดภัยอย่างยั่งยืน ออกแบบระบบการดูแลสุขภาพเพื่อลดขั้นตอนการทำงานจนถึงออกแบบใบสั่งยา ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราได้คิดค้นตารางการรับประทานยา และออกแบบกราฟเพื่อบันทึกการวินิจฉัยโรคหัวใจ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการสั่งยา ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงพยาบาลปัตตานี ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี พัฒนาเครือข่ายการให้บริการสาธารณสุขที่เท่าเทียมและทั่วถึง โดยการกำหนดนโยบายและระดมสมอง รวมถึงการให้อำนาจให้สมาชิกในครอบครัวหรือผู้ดูแลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาและดำเนินกลไกการทำงานแบบมีส่วนร่วม ประการแรก ภาครัฐสนับสนุนให้มีการรักษาโรคหัวใจในพื้นที่ที่รับผิดชอบ โดยเสริมสร้างขีดสมรรถนะของบุคลากร โรงพยาบาลปัตตานี เป็นเสมือนศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ และใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นแหล่งในการเรียนรู้ จัดตั้งทีมวัฒนธรรมการทำงานร่วมกันขององค์กร การจัดตั้งทีมผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาซอฟต์แวร์ ผลลัพธ์จากการดำเนินการดังกล่าว คือ หนึ่ง การเข้าถึงบริการเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคหัวใจรู้สึกปลอดภัยขึ้น ลดความผิดพลาดของระบบการสั่งยา เก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งพัน ใบสั่งยา ระยะเวลาการรอคอยลดลง หนึ่ง ชั่วโมง สาม จำนวนผู้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ สี่ ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ถึง สามแสนสี่หมื่น บาทต่อปี ด้วยความตระหนักถึงการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โครงการนี้เริ่มต้นด้วยแนวคิดร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยอย่างยั่งยืน รวมถึงการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้เป็นหลักในการทำงาน เพื่อบรรลุเป้าหมายในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โครงการนี้ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนและตอบสนองประชาชนอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ขอบคุณ สวัสดี